ผมทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมานาน มีแต่คนถามว่าทำไมถึงดูไม่แก่เลย คำตอบง่ายๆ Starry Collagen Peptide ของคุณแม่ผมเองครับ
Starry Collagen Peptide คอลลาเจนเปปไทด์จากประเทศแคนาดา และผลเมลอนจากประเทศญี่ปุ่น ผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุด บำรุงร่างกายและดูแลส่วนต่างๆในร่างกาย รวมถึงผิวพรรณและริ้วรอย คืนความหนุ่มสาวให้กับคุณ สูตรเด็ดของการคงความสวยตลอดกาลของคุณดวงดาวจารุจินดา
ภายในร่างกายคนเราทั้งหมดจะมีคอลลาเจนอยู่ อายุมากขึ้น ภาระหน้าที่การทำงานเยอะ พักผ่อนน้อย เป็นสาเหตุของการทำให้ขาดคอลลาเจน แม้กระทั่งกระดูก เส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ล้วนแต่มีคอลลาเจนทั้งนั้น เราควรเติมคอลลาเจนเพื่อบำรุงร่างกาย รวมทั้งผิวพรรณและริ้วรอย แล้วคุณจะหนุ่มสาวแบบครอบครัวผมไปอีกนานครับ
Starry ให้คุณมีสุขภาพผิวที่ดี ดุจดาราในวงการบันเทิง